นะเมื่อสักครู่นี้พอไหล่หลุดปุ๊บรู้เลย
ใช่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 เดี๋ยวนอนข้างนู้นต้องต้องขยับเตียงเพราะเตียง
ครับ คุณหมอเท่าที่ได้คำคำดูนี่ตกลงไหล่หลุดใช่ไหมฮะ
อ่า มันผิดรูปมัน
อ๋อนี่ฮะนี่ฮะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่
ตรงนี้มันบุ๋มลงไปอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่แขนเดาะหรืออะไรใช่ไหมครับ
นี่ อ่า
ไม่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 อะไรหลุด
อ๋อนี่นี่ไหล่หลุดไหล่หลุดนี่ฮะ
อะไรหลุดเพราะ เพราะตรงนี้เบ้าเลยมันหายไปเลย
อ๋
มันหลุดไปข้างหลังมันหลุดไปข้าง
อืม
อ
หลัง
นี่ครับ
ครับผมมันมันอันตรายมากน้อยแค่ไหนครับคุณหมอครับ
อืมอันตราย
อ๋อ
เพราะมันขยับไม่ได้
ถ้า ขยับไม่ได้
ครับ
อ๋ออย่างนี้ต้อง
แต่ว่าอยู่อยู่ใกล้มือหมอแล้วนี่
ต้องตรวจ
ก็ต้องดึงดึง
อันตรายไม่มีแน่นอนครับผม
ต้องลองดึงดูถ้าดึงถ้าดึงไม่เข้าต้องไปโรงพยาบาลเพราะ
เนี่ย
อ๋อ
บางทีนักมวยกล้ามเนื้อแข็งแรงดึงไม่เข้า
อ๋อครับผม
แต่ว่าผมเชื่อว่าหมอดึงมาร้อยกว่าไหลน่าจะเข้าครับ
นี่ฮะ
เอ้ย
ที่อตกผมก็เคยเห็นแล้วครับ
เอ้ย
อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะนี่ฮะ
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้โนบิตะไฟนี้
นั่งแป๊บหนึ่ง
นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณหมอ
ไหลหลุดครับไหลหลุด
ทำการรักษาก่อนนะครับนี่ฮะ
แขนไม่ได้เป็นไรครับ
ไหล่หลุดฮะตลงไหล่ซ้ายหลุดนะครับไหล่ซ้าย
เอาออกลงไม่ได้
นี่ครับดูว่ากระดูกครับ
หลุด นี่ฮะ
ไล่ผมลงไม่ได้
ตรงไหล่ซ้ายหลุดนะฮะนักมวยรู้เลยนะฮะจังหวะที่ช่วยเข้าไปยกห้ารู้เลยว่าไหล่เองหลุดนะฮะก็
ไหล่ซ้ายครับ
ก็ก็
หลุดตั้งแต่ช่วงไหนครับโนบิตะ
ก็บอกก็บอก
ยกห้าจังหวะจะงัดศอกซ้ายครับ
อืมอ๋อจังหวะงัดศอกซ้ายเลย
อืม
ต้นเกมพอดีนะ
ครับ
ต้นเกมยกห้า
อืมจังหวะไล่ไล่เข้าไปไง
แฟนคนแฟนมวยหลายคนสงสัยวันนี้เราดูอืดไปไหมหรือยังไง
เกิดครับมี
มันเป็นเพราะอะไร
โดนข้างโน้น
ซ้อมซ้อมไม่เต็มที่มันเจ็บข้อมือแล้วเวลาต่อย
อ๋อมีปัญหาเรื่องกายนิดหน่อย
อืม
อ๋อเจ็บข้อ
ครับ
ขยับ
มือ
เออมาไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่
ไม่ได้ใช่ป่ะ
เออครับ
นะไม่เหมือนเดิมเราดุมาก
วันนี้จังหวะขาดขาดกันเกินหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอา stretcher มา
อ่ะเดี๋ยวให้
เพราะเตียงมันขยับไม่ได้
คุณหมอดูอีกทีครับ
เสียดายไหม
เสียดายครับเสียดายมากตั้งใจมากครับ
แล้วรอบต่อไปยังมีปัญหาไหมร่างกายเรายัง
ไม่น่ามีครับผม
ไม่น่าจะหายทันเนาะ
ครับ
แล้วไหลหลุดนี่แล้วไฟต่อไปมันจะหลุดเรื่อยไหมหรือว่ายังไงหรือว่าน่าจะรักษาดีๆก็น่าจะดี
ครับครับ
เสียดายนะพอไหลหลุดแล้วทำอะไรไม่ได้เลย อาชีพเท่าไหร่น้องเมื่อกี้นี่
แสนก็แสนสองครับ
แสนสอง เราก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะน้องนะฝากถึงแฟนๆที่เชียร์เรานี้หน่อยครับน้อง
ผมก็ขอโทษแฟนๆด้วยนะครับ
ครับผมก็ หายไวๆครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับผม เดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวรอดูครับหมอมาแล้วครับนี่
จังหวะศอกนะจังหวะสับศอกนะ
เดี๋ยว stretcher มาก่อนให้มันนอน stretcher
อืมจังหวะสับศอกนะ
จังหวะไหลหลุดครับเอาเนี่ยครับประมาณนี้ครับให้น้องปฐมพยาบาลครับไหลหลุดครับอยู่ใกล้มือหมอเจศักดิ์บุปผาชาติครับญาติพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงครับอยู่ใกล้มือหมอแล้วครับประมาณนี้ครับ
เฮ้ยชกชกมาเคยไหล่หลุด